ท้ายสุด ผมขออนุญาตพวกเราว่า เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกจะโชว์ให้ทุกอย่างนะครับอยากชมอยากถามอะไรตอบให้ทุกประเด็น ลุมพินีในยุคใหม่โดยผมถูกรับคำสั่งมา พร้อมรับใช้และพร้อมให้สังคมตรวจสอบ และทุกสิ่งที่เราทำ ผมพูดได้เต็มปาก ก็มีโควิดนั่นแหละ ก็มีการพนันนั่นแหละที่มันทำให้ลุมพินีวันนี้ต้องเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่ลุมพินีเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ คือช่วยเหลือสังคมจริงๆและยินดีให้สังคมจับตาเรา หรือตรวจสอบเราและขอกำลังใจพวกเราให้กำลังใจพวกผมเดินบนท่ามกลางความเข้าใจ บ้างไม่เข้าใจบ้างของพี่น้องเราแต่ยืนยันลุมพินีในยุคของต่อไปนี้จะไม่แข่งกับใคร จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทุกคน และยินดีจับมือทุกฝ่ายบนกติกาที่ลุมพินีสร้างหรือบนสิ่งที่ผมกำหนด แนวคิดหรือนโยบายจะเป็นรูปนี้แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมขออนุญาตพี่ชายอ้นแล้วก็ที่เกี่ยวข้องได้กรุณาชี้แจงในส่วนของตัวเองและเดี๋ยวพอเราออกข้างนอกเนี่ย ท่านอยากถามอะไรผมอยากชมอะไรหรืออยากจะอะไรลึกๆที่เป็นวงลับหรืออยากคุยกับท่านรองเอ๋ยินดีทุกคำถามนะครับ แล้วก็สุดท้าย ผมในฐานะคนที่มาทำมวย ผมไม่ดราม่ากับใคร ผมไม่รู้เรื่องด้วยผมไม่รู้เรื่องด้วย5 4 3 2 1แต่5 4 3 2 1ในสนามแห่งนี้จะไม่มี 100% ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ